ฮัลโหล กลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้เป็นงานเสียเงินแห่งชาติ เนาะ โอ้โห ง่วงนอน โอ้ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ action นะ นิ่งเจ้า มีลา ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา เพราะนางจะไม่ค่อยชอบให้อุ้มสักเท่าไหร่ วันนี้ก็มากันกับ haul อันยิ่งใหญ่ เห็นไหมไม่ชอบ haul อันยิ่งใหญ่ที่ล่าสุดไป เสียหายกันมา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพอไปสยาม ก็เลยนะ ตามที่เห็นมี Sephora มี Beautrium มี MAC มี Makeup Forever วันนี้เดี๋ยวเพอจะมาดูให้ดูกันว่าสอยอะไรกันมาบ้าง แล้วก็มันมีบางตัวบางชิ้นที่เพอรู้สึกว่าอยากจะทำ first impression เป็น product ที่เพอไม่เคยใช้มาก่อน แล้วก็อยากจะเอามาให้สาวๆดูกันว่า first impression เป็นยังไงบ้าง เป็น episode แรกเลยก็ว่าได้ที่เป็นสำหรับ makeup first impression ของเพอ เรามาเริ่มกันที่ Sephora กันเลยดีกว่า เสียหายเยอะที่สุดเริ่มด้วย Glam Glow ครั้งแรกเนี่ยซื้อกระปุกสีขาวมาตัวที่ใช้สำหรับรักษาสิว ส่วนครั้งนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองสีดำตัวแบบ best seller ของเขาบ้างว่ามันจะเป็นยังไง คือเขาแบบ บอกว่าการันตีเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ผิวคุณจะดู bright ขึ้น จะดูแบบสุขภาพ healthy ดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ว่าแบบ skin จะ feel softer and smoother เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันเห็นผลได้ทันทีเลย หลังจากที่ใช้พอกหน้าเพียง สิบ นาทีเท่านั้น อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวจะมาทำ first impression ให้ดูกัน เพราะว่าตัวเนี้ยเรายังไม่เคยใช้เหมือนกัน แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเด็ดดวงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ เอาจริงประมาณ สองพัน กว่าบาทอะกระปุกเนี้ย พูดแล้วเจ็บ มาต่อกันที่ สิ่งที่หลายๆคนกำลังวอลแวร์กันอยู่ในช่วงนี้ว่าแบบ เฮ้ยมันเด็ดมันดีมันแบบ amazing มากก็คือ Sephora Wonderful Cushion เป็นรองพื้น cushion ตัวใหม่ที่ Sephora ออกมา ซึ่งวันนั้นน่ะ ที่ลองสวอชสีตรงตรง collarbone ตรงเนี้ยใน ใน Sephora คือ you ต้องเข้าใจว่าแสงในนั้นมันแบบ มันแย่มาก การที่จะ หารองพื้นที่ถูกต้องกับสีผิวเรา มันก็ค่อนข้างยาก แล้ววันนั้นที่สวอชก็รู้สึกว่า สิบสี่ ชมพูไป ยี่สิบห้า เหลืองไป คือมันมันมี range แค่ สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ไปเข้มกว่านั้น คือเข้มที่สุดคือแบบหึ โอ้เข้มขนาดเข้มมาก ดังนั้นมันมี range ไม่ได้เยอะแต่ range ที่กว้าง คือต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเกิดเป็น cushion แบบแบรนด์เกาหลีอ่ะ มันจะเป็นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองขาวกับเหลืองจบ คือเธอไม่มี option อะไรมากไปไปกว่านั้น มันเหมือนเป็นแค่แบบ ซี ซี แต่อันนี้มันเป็นอารมณ์เหมือนรองพื้น ก็รู้สึกว่า ยี่สิบห้า มันคงจะเข้มไปสำหรับเดียแหละ ก็มาลองดูกัน แต่เมื่อกี้ลองดูว่า สิบสี่ อ่ะ เออ สิบสี่ soft beige น่าจะ น่าจะไปได้อยู่ เดี๋ยวก็จะมาทำ first impression ให้ดูกันเหมือนกัน cushion มันแน่นมากเลย มันเห็นไหมพอจิ้มเข้าไปปุ๊บอะมัน มันให้ความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะแน่นแบบฟองน้ำแน่นมาก เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกัน คือแอบแบบเซ็งๆนิดนึงนะ เพราะตอนที่เขาห่อมา มันมา packaging แบบนี้ แล้วเราก็แบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ ก็คิดว่าเป็นแบบนี้จริงๆ อ๋อสรุปแกะ อ๋อ สีดำธรรมดาเหรอ โอเค ของเก่าซื้อใหม่ Beauty Blender ก่อนหน้านี้มีสีม่วง อันนี้ก็เป็นสีชมพู ลองซื้อสีชมพูบ้าง เป็น product ที่ใช้มานาน คือลองใช้ cushion หลาย ๆ ยี่ห้อ แล้วก็รู้สึกว่ายังไงก็วนกลับไปที่ Beauty Blender เพราะว่าความนุ่มของฟองน้ำมันพอแบบ พอไปโดนน้ำแล้วมัน squishy มันมันรู้สึกดีกับผิวเราอะไรเงี้ย รู้สึก blend ทุกอย่างสวยงาม happy ดีดา ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอันที่สองแหละ ต่อกัน Collection Eyeliner คือตอนนี้เพร์ลกำลังพยายามหา the best top สิบ eyeliner อยู่ดังนั้นเนี่ย eyeliner พวกนี้จะมาลองดูกันว่ามันดีอย่างที่เขาเคลมกันหรือเปล่า แล้วก็เลยลองซื้อทั้งแบบของฝรั่งของเอเชียของไทยอะไรเงี้ย ก็จะมาทดสอบกันดูว่าแบบ eyeliner อันไหนที่แบบสำหรับเพร์ลนะ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ based on ความรู้สึกตัวเองและสภาพความมันของเปลือกตาตัวเองล้วนๆ ซึ่งก็ถือว่ามันมาก คือเห็นเป็นเพร์ลเป็นคนตาสองชั้นแบบเนี้ย คือสมมุติว่าเรากรีดอายไลเนอร์หนา แล้วอายไลเนอร์ไม่กันน้ำพอลืมตาขึ้นมาปุ๊บ ประมาณตกเย็นอะคือสามารถเป็น Twiggy แล้วแบบกลายเป็นอายไลเนอร์อีกชั้นหนึ่งตกร่องตก crease ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยอายไลเนอร์ที่แบบที่เขาว่าดีเขาว่าเด็ดอะบางอันก็ไม่ใช่ ดังนั้นเธอจะมาลองของเธอบ้าง มี Eyeko จากลอนดอนที่ลองซื้อมาเห็นเขาวอลแวร์กันอยู่ช่วงหนึ่งว่ามันดีมากแต่ก็ยังไม่เคยลองอายไลเนอร์ของ Stila แล้วก็อายไลเนอร์ของ Sephora ยังคงอยู่ใน Sephora เธอ ฉันเห็นแล้วฉันก็คว้ามันมาเลย มันแอบอยู่ Pro Contour Kabuki Kabuki Contouring เบอร์ แปดสิบสอง เป็นแปรงที่เหมือนช่วงนี้เขาฮิตกันมากเอาไว้พกทารองพื้นเนี่ย แต่อันนี้เขาบอกว่าสำหรับ contour contour ก็อาจจะไว้อย่างนี้มั้ง ก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันดีไหม แต่ว่านิ่มมากเธอจ๋ามันนิ่มมากจริงๆ ถ้าถามว่าสำหรับรองพื้นอ่ะ มันอาจจะได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ได้แน่นขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้ dense ขนาดนั้น มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะ ซึ่งดิฉันรักแปรงของ Sephora มาก เพราะอะไร มันมีที่ใส่เธอจ๋า มันมีที่เก็บแปรงให้ของแต่ละอันเลย มันดีงามมาก เรียบร้อย มาถึงอย่างต่อไปกันนั่นก็คือ อันนี้เลยเป็น Makeup Eraser ซึ่งอันเนี้ย ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกัน คือเขาเคลมว่ามันสามารถที่จะเป็นแบบเป็นผ้าชนิดหนึ่งที่แค่เพียงท่านเอาไปเปียกน้ำโดยที่ไม่ต้องผสมส่วนประกอบอะไรเลย ให้ล้างก่อนให้ซักก่อน wash eraser prior the first use second wet portions of the makeup erase eraser erase หน้าเสร็จแล้วก็ให้ซักใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันอารมณ์เหมือนเหมือนผ้าห่มเด็กอะแล้วก็ให้ให้เอาไว้แบบทำความสะอาดเครื่องสำอางทั้งหมดได้โดยที่เพียงใช้ผ้าผืนเดียว ไม่ต้องใช้น้ำยาล้างเครื่องสำอางใดๆทั้งสิ้น เพียงใช้อันนี้เขาก็เคลมว่ามันสามารถ clean เครื่องสำอางของท่านออกได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันว่ามันพูดจริงหรือมันโกหกเราโอเค เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาทำ first impression กัน อีกอย่างสุดท้ายของ Sephora นั่นก็คือ Hourglass ได้มาถึงประเทศไทยแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี Hourglass ที่เพร์ลได้สอยมาจริงๆ ใจจะขาดมากคืออยากได้ primer ของเขาลงชื่อไว้แล้วชื่อรอไว้แล้วต้นเดือนหน้าเจอกันนะ อย่าหายกันอีกรอบ อยากได้ primer ของเขาคือทาลงไปแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยมันดีงามมากแน่ๆกับผิวของเรา นี่คือ expectation คือไม่เคยใช้ ไม่รู้ว่ามันมันจะได้เรื่องจริงหรือเปล่า แต่วันนั้นลองเอ่อ Veil Fluid Makeup Oil Free Foundation ของเขา อันนี้คือเบอร์ เอ็น ศูนย์ Porcelain ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่เนื้อมันก็จะเป็นแบบเนื้อบางๆ เขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมัน ดังนั้นมันเหมาะกับเรา เดี๋ยวเอาไว้ลองให้ดูกัน Hourglass เป็น palette ambient ที่มันมี สาม สี like this ถามว่ามันจำเป็นต้องซื้อไหม ไม่ ไม่ได้จำเป็น แต่ถามว่าทำไมมันต้องมีฉันซื้อมาให้พวก you ดูเนี่ยแหละว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอามา swatch ให้ดู เอามาทดลองให้ดูกัน เอามาทำอาจจะมาทำ look เครื่องสำอาง makeup อะไรสักอย่างหนึ่งให้ดูกันว่ามันสมควรที่จะเสียเงินพันสองพันไหมกับ palette อันนี้มันก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่เรานะว่าเราสันทัดที่จะซื้ออะไรแบบนี้ไหม เราจำเป็นต้องใช้ไหม มันเป็นแค่ highlighter แล้ว important กับ palette ของ you ไหม ถ้าเกิดเป็นคนที่สาย matte ไม่ชอบผิว glow ไม่ชอบอะไรวาว ก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบไฮไลท์ผิวชอบแบบเพิ่มเพิ่มแบบมิติให้กับหน้าอะไรเงี้ย ก็โอเค เอามาลองดูก็ได้ของ Hourglass โอเค หมดกับ Sephora แวบเดินเข้าไปที่ Beauty Hall ของ Paragon กันนิดนึง แวบเข้าไปแล้วก็เดินผ่าน Makeup Forever แล้วก็ไปรู้สึกคันไม้คันมือกับตัว Ultra เอช ดี Concealer ของเขาที่หลอดอันแสนน้อยนิด แต่เขาบอกว่ามันต้องใช้แค่นิดเดียววันนั้นตัดสินใจไม่ถูกระหว่าง วาย ยี่สิบสาม หรือเบอร์ที่อ่อนกว่านั้น แต่ก็ เอ๊ะ หรือว่าอันนี้คือสีที่อ่อนสุด เดี๋ยวก่อนดูก่อนก็รู้สึกว่าจะเป็นสีที่อ่อนสุดนะเปิดซื้อมาตั้งใจจะเอามาแบบใต้ตรงใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆคือคอนซีลเลอร์เพร์ลไม่ได้เปลี่ยนยี่ห้อมานานมากก็คือใช้เอ่อของ Urban Decay Urban Decay คือยกให้เป็นขึ้นบนหิ้งเรียบร้อยแล้วเป็นแบบ Holy Grail of Concealer ที่แบบดีที่สุดที่เคยเจอมาแล้วเหมาะสำหรับผิวเพร์ลที่สุดคือใครที่เป็นคนที่แบบผิวมันคอนซีลเลอร์ตกร่องมาเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเธอเธอไปลอง Urban Decay คอนซีลเลอร์ของเขา มันแห้งแล้วมันเป็นแป้งแล้วมันไม่ตกร่อง มันไม่เป็นอะไรเลย เซ็ตด้วยแป้งอีกนิดนึงจบถ้าปีปกปิดดี คือในบางวันเนี่ยสามารถแค่ใช้คอนซีลเลอร์ได้แล้วก็แบบเฉพาะจุดแล้วก็เกลี่ยที่เหลือให้มัน blend ให้มันบางลงในบางส่วนแล้วก็หนักในบางส่วนอะไรเงี้ย พอแล้ว มันคือยกให้บนหิ้งเรียบร้อยดีที่สุดแล้วอ่า Makeup Forever วันนั้นที่ซื้อมาได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่เคาน์เตอร์แต่ Sephora ไม่มีลด คือโชคดีมากว่าเราไม่ได้ซื้อใน Sephora แล้วเราก็ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ เวลาจะซื้ออะไรก็ก็แนะนำให้ดูดูกัน อะไรที่มันมีในช็อปบางทีมันถูกกว่า แล้วมันก็มีโปรโมชั่นมากกว่า Sephora แต่บางอย่างอย่างพวก Hourglass หรืออะไรที่มันเป็นของ Sephora หรือ Beauty Blender Glam Glow ที่มันไม่มีขายข้างนอกเราก็ต้องแบบ โอเค ซื้อซื้อข้างใน Sephora ก็ได้ แต่หลาย ๆ ทีก็รู้สึกโกรธ Sephora ว่าแบบ เออ เธอจะไม่มีอะไรให้ฉันซื้อเลยจริง ๆ เหรอ Sephora ที่มีปัญเพอเพอเจอปัญหาบ่อยที่สุดก็จะมีสยามเซ็นเตอร์กับเซ็นทรัลเวิลด์ที่ของจะหมดแบบเปิดเก๊ะมาแล้วแบบลงแกจะไม่มีอะไรให้ฉันซื้อเลยจริง ๆ ใช่ไหมวันนั้นเข้าไปแบบ expectation เยอะมากว่าฉันจะต้องซื้ออายไลเนอร์ได้อย่างน้อย สิบแปด ยี่ห้อ สรุปได้มา สาม แท่ง โอเค มาต่อกัน ของที่หมดและซื้อซ้ำของ MAC นั่นเอง MAC Mineralize Charge Water Skin Hydration Mist เป็นตัวที่มันเป็นขวดสีส้มแบบนี้ ซึ่งเพร์ลไม่ชอบหัวปั๊มของ MAC ดังนั้นเพร์ลก็จะแบ่งไปใส่ขวดปั๊มของ three Concept Eye ของ Stylenanda ซึ่งหัวสเปรย์เป็นแบบดีมาก Product อันนี้ดี หัวสเปรย์นั้นดี ดังนั้นเราก็จะเทแบ่งไปใส่ขวดเล็กของเขา แล้วก็พกไปไหนมาไหนได้happy ขึ้นเครื่องได้ดีงามมากวันนั้นที่ไปซื้อ เอ ไอ เอส Serenade มีลดราคาเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยซื้อมา สองขวดเลย มีเพียงเท่านี้ที่แม็กจบ เดินข้ามฝั่ง เออ ฉันเดินไปทั่วเลย เดินข้ามฝั่งมาที่ Beautrium มันอยู่ตรงไอ Digital Gateway เก่า ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อไปประมาณ สาม รอบแล้ว แล้วฉันตามเธอไม่ทันจริงๆ สยามเซ็นเตอร์ Point of สยามสแควร์ something something เออ นั่นแหละ Digital Gateway อันเก่าโอเค และแน่นอนค่ะ ถ้าดิฉันบอกว่าดิฉันจะไปตามล่าหาอายไลเนอร์ที่ว่าดีที่ว่าเด็ดเนี่ย ก็ต้องไปซื้อ มาทดลองให้ดู หลาย ๆ อย่างคือสิ่งที่ใช้เคยใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี แล้วก็เลยไปซื้อมาใหม่ ก็มีของ Sailor Moon ที่ใช้อยู่ตอนนี้ซึ่งจะหมดแล้ว ก็เลยซื้อมาตุน เอาหนามันมีลดราคาอยู่ตอนนั้น ซื้อแบบไม่มีหัวกระทาก็ถูกกว่าแบบมีหัวกระทา อันนี้ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทมั้งถ้าจำราคาไม่ผิด แล้วก็อีตายี่ห้อฟุ้งฟิงอ่ะ Kiss Me by Isehan ที่มันเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ Maybelline New York Hyper Sharp Wing เคยใช้ดี Cezanne ตัวอายไลเนอร์ของเขา ตัวนี้จำไม่ได้ว่าเคยใช้หรือเปล่า น่าจะไม่เคยใช้นะของ Cezanne แต่ว่าเอาจริงๆปะ อายไลเนอร์ของญี่ปุ่นอะมันคืออยู่ในสไตล์สไตล์เดียวกัน แต่อันนี้ก็เขียนออกมามันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ Cezanne อาจจะอาจจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบ เธออาจจะไม่ได้เห็นเมื่อกี้ จริงๆแล้วเนี่ยที่เดินไปตรงนั้นเพราะว่าพาเพื่อนไปซื้อ Lime Crime เพื่อนตามหา lip matte แล้วเดี๋ยวเพอก็จะทำ the best of liquid lipstick หรือ lip matte นั่นเองอีก มาค่ะ ลุย ได้ซื้อมาสองสีเพิ่มเติม มีสี Teddy Bear กับสี Buffy ซึ่ง Buffy อ่ะคือสีที่ทาวันที่ไปมูมินจ๋ามันคือสีน้ำตาล มันคือมันคือ Buffy อ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนซีรีส์ Buffy ถ้าเกิดใครเกิดทันจะเคย Buffy the Vampire Slayer แล้วก็สี Teddy Bear ก็จะออกม่วงชมพูไม่ใช่ม่วงๆอมน้ำตาลนิดๆของสีนี้ฮะ อันนี้ Buffy อันนี้ Teddy Bear เออมันสวย ไม่ซื้อไม่ได้หรอกเนาะ Lime Crime ขายอยู่ที่ Beautrium แท่งละ เก้าร้อย บาท ถ้าปกติราคาจะประมาณพันกว่าๆนี้ ดังนั้น Beautrium ค่อนข้างขายราคาโอเคนะสำหรับเพอแล้วเนี่ย โอเค จบไป อ่านอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเพอจะมาลองทำ first impression ให้ดูกันกับหลายๆตัวที่เพอรู้สึกว่ามันควรค่าแก่การทดลองให้ดูว่าสาวๆควรจะไปเสียเงินซื้อ product เหล่านี้หรือไม่สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ก็ด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคราวหน้า Bye.